ผมต้องเน้นฟาร์มบ่อยๆดิเพราะว่า ตังค์มันน้อยอ่ะ เฮ้ยกลาง เนี่ยเดี๋ยวเจอซูก้ายำกระหม่อมเฮ้ยสวยซูก้ายำกระหม่อม พูดไม่ทันขาดคำมาดิมาดิเอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเฮ้ยคีบโอ้โหเกือบโดนคีบที่ตาย
ฮัลโหล mic test 1 2 3
ฮัลโหล mic test 1 2 3 สวัสดีกันด้วยครับทุกคน ใครได้เล่น skin ZuKa แล้วบ้างครับผม เป็นยังไงกันบ้างก็
นักร้องเขากินอาหารกัน3 มื้อ
สนุกกันไหมครับผมเอฟเฟก ซูก้าคือดีเลยครับทุกคน เพราะว่า ในของซูก้ามันมีแบบเวลาเราใช้ skill เนี่ยมันก็จะ
มาสนุกกันดีกว่าทุกคน
แบบมีเอฟเฟกต์มีอะไรครับผม
นักร้องเขากินอาหารกัน3มื้อ
ส่วนเสียงก็น่าจะมี
ฮัลโหล mic test 1 2 3
แค่ 3 เสียงเองนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวผมพาไปดู skill ของซูก้าผมว่า ใช้ skill 1 skill 2เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างผมรวมถึง ulti ด้วยนะ ว่า มันจะสวยปานไหนครับทุกคน แต่ภาพผมไม่ได้ปรับสวยปานนั้นนะผมเพราะว่า โทรศัพท์มัน นั่นแหละครับ iPhone มันร้อน นะ ก็ปรับแบบ สูงๆกลางๆไป เนี่ยผม skill 2ไอ้ skill 1ก็จะประมาณนี้เลย ส่วน skill 2ผมก็ชอบเป็น ส่วนตัวนะผมเพราะว่า ตอนเวลา dash เข้าไปอ่ะมันจะมีแบบเอฟเฟกต์เหมือนแบบเวลาเราวิ่งอ่ะเหมือนเวลาเราอยู่ในบ่ออะไรประมาณเนี้ย นะ แบบ สวยจัด แต่มันติดอยู่ที่เดียวทุกคนรู้ไหมตรงไหน ตรงที่มันไม่มีท่า warp เนี่ยแหละ ท่า warp มันไม่มีนะถ้ามีคือแบบ perfect มากแต่ถ้า เอามาขายก็น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่ทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้รับก็ไปรับกันในกิจกรรมของ RoV แล้วทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นในเกมกันดีกว่าผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามากันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน มา ซูก้าผมจะออกเป็นดาบแท้งนะทุกคน ไอขวานอะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะ เนี่ยรอบับเกิดก่อน ดูมันโฟโฟดีครับทุกคน รู้สึกว่าเล่นแบบใส่ skin แล้วมีพลัง ไอ้บนฟอร์เรนไหวไหมล่ะฟอร์เรนเจอกับเรียวมะ ไหวปะ หนีจะรอดอยู่แล้วเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไล่เอาคิวมาคืนเอ้ยเจอเทลว่ะ แต่กบ flicker ไม่พร้อมด้วย flicker อีก85วิเอาเพื่อนเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเอาปะโอ้โหแม่ง flick สวยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วผมหนีไม่รอดเนี่ยประเด็น โดนกิลเดอร์ตันโอ้โห กำลังสวยเลยว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
mage เขาโผล่มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิมีฟอร์เรนนะโอ้โหมันก็มีว่ะ โอ้ยจะตายจะตาย ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้ซูก้าที่ผมเอาไม่อยู่เลยเหรอ มันซูก้าไม่ใช่สาย damage เลยมันเป็น สายแข็งอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
damage มันก็อาจจะเบานิดนึงนะช่วงต้นเกม เรียบร้อยครับผมมังกรผมโดนไปแล้วมาไม่เป็นไรผมตี dark อยู่ ผม เอามันได้
ถอย
ตังไม่สนใจผม สนใจ dark อย่างเดียว แล้วเพื่อนเขาบวกกันอยู่ล่างไงผมต้องกลับบ้าน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดไม่พร้อมจริงๆเรียบร้อย carry ผมไปแล้วตัวหนึ่ง ป่าผมก็น่าจะไปนะ buff แดงผมน่าจะโดนนะ โดนปะ เห็นมันวิ่งแถว buff แดง เอ้ยกำลังตีอยู่เหรอเพื่อน กำลังตีอยู่เหรอ มาดิมาดิมาดิ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เฮ้ยมันโอ้โหแล้วมันหนีได้ไง ไม่ถึงว่ะเทลก็อยู่ อะไรวะ ตันไปที สวย
กำลังถูกส่งออกไป
สวยเพื่อนสวย ไหนไหนอยู่ไหนกันอ้าวเจอคิวเลนสวัสดีเพื่อน เรารู้นะว่านายกำลังไปไหนนะ นี่ไงมานี่ใช่ไหมล่ะ มานี่ใช่ไหมล่ะเรียบร้อยครับผมสวยๆไปคิวนึง ได้ buff เงินมาอีกอันนึงครับผมเมื่อกี้จะมาเวท buff เรานะ ขอเวทคืนหน่อยแล้วกัน
เทวดัสเลือดเหลือน้อยแล้ว
โอ้แต่ไม่ได้ดูล่างเลยว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่างมันโลกันหมดเลยอันแน่ เมื่อกี้ไม่ได้มาไฟล่างนะเพราะว่ามันจะเวท buff ฟ้าอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยบน สวย ต้องงี้สิวะฟอร์เรน นายต้องลำ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเจอ หนีเชีย ไปครับผมซูก้าผู้ที่ไม่มีหน้าที่ ทำอะไรทั้งนั้น เอ้ยเจอตัวหลุดว่ะ เจอตัวหลุด มันหิวคิวเหรอช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน สวยครับผมชัดดาวไปหนึ่ง มาอีกสองเทวนัท
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องอย่างนี้ดิวะไอ้กบ กบเพื่อนรัก ส่วนล่างเราก็ได้ป้อมไปนะครับทุกคน สวยๆ มังกรต่อเลยเพื่อน เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเราบวกแล้วไงตอนเนี้ย เพื่อนเราบวกทั้งสองเลนเลย แต่เราก็ฟาร์มอยู่นะ เรายังชิลอยู่
Super creep
มาผมได้เวลาออกโรงแล้ว เทลเทลเทล จ้องเทลแล้วจ้องเทลแล้ว เดินมาดิเดินมาดิ ก็เดินมาเดินมาทำไมล่ะน้องเรียบร้อยสวยเพื่อน เอาอีกตัวปะล่ะเอาดิ ได้แล้วเว้ย มาเพื่อนเอาอะไรต่อเปล่า พร้อมจัดให้แล้วเนี่ย
โจมตี Abyssal Dragon
ตังเริ่มมาแล้วไง ผมต้องเน้นฟาร์มบ่อยๆดิเพราะว่า ตังมันน้อยอ่ะ เฮ้ยกลาง เนี่ยเดี๋ยวเจอซูก้าย่ำกระหม่อมเอ้ยสวยซูก้าย่ำกระหม่อม พูดไม่ทันขาดคำมาดิมาดิเอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเฮ้ยคีบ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 โอ้โหเกือบโดนคีบที่ตาย คิวเลนมาคิวเลนมาเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเพื่อนโอ้โหเลือดมันเพิ่มอย่างเยอะเลย ไม่ไหววะ ถ้าสวนก็สวนได้แต่มัน มาฟันหลังผมรอบเดียวผมก็ตายเหมือนกันนะ ไม่เสี่ยงดีกว่า ไปให้ผมเข้าป่าต่อเลยแล้วกัน หาเลือดเพิ่มก่อน มันก็ไม่ได้ดูดเลือดอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้เหมือนเดอะแฟตนะ แต่ก็พยายามเพิ่มเลือดไปก่อน แต่เดอะแฟตก็เพิ่มเลือดจริง มันอยู่ที่เราออกของนะครับทุกคน ซูก้าผมไม่ได้เน้นเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้เน้นกายภาพนะผม เน้นแทงกึ่ง fighter หน่อย แทงหน่อย มาดิ จะย้ำกระหม่อมอีกทีเปล่า ได้นะ เฮ้ย โดนเช็คเหรอเอา แล้วรู้ว่าโดนเช็คก็ไม่เดินออกมา เอามะไม่ได้วะ ไม่ได้จริงเพื่อน อย่าเข้าไปหนาอย่าเข้าไปกันหนาโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยผมตายผมตาย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะได้คิวหนึ่งละสวย เฮ้ยอยากสวนวะ โอ้แล้วเพื่อนเรา คุ้มกันไหมเนี่ย ได้มาตัวเดียว ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่วะเฮ้ยเพื่อน นายไม่คุ้มกันเลยนะ นี่ร้องเพลงด้วยซูก้าผมร้องเพลง เอาดิเอาดิโอ้โหโดดไม่ถึง ซูก้าโดดไม่ถึง คลิปนี้ตัดออกนะครับผม <laughs> มันโดดติดขื่อได้ไงวะ โอ้ถ้าโดดทับมันก็ เรียบร้อยแล้ว อะไรวะเนี่ยไปกลางมีเหลือง กลางมีเหลืองขอไปกินมีเหลืองก่อน ไม่มีละไม่มีเหลืองละ ไปตี dark ต่อ น่าจะได้แหละทุกคน ได้ปะได้อยู่แล้ว แล้วเพื่อนเขาทิ้งผมไว้ตีคนเดียวเลยคิดว่า ผมชิลไง เห็นเป็นป่าอะไรเงี้ย ดูเลือดดีหายไปครึ่งหลอดเลย ให้ตายเถอะ ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปเคลียร์คีย์ก่อนนะเพื่อน โอ้โหแล้วไปตายกันหมดเลย หายสองแล้วเอ้าเทล สวย เรียบร้อยเลยครับผม มา ซูก้าฟื้นคืนชีพครับผม แล้วผมก็จะไปย่ำกระหม่อมให้เพื่อนๆดูกันนะผมว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
skill ย่ำกระหม่อมมันสวยแค่ไหนครับผม มาเจอแล้วตัวหนึ่ง ขอย่ำกระหม่อมโชว์หน่อย ผมตายอีกแล้ว
ถูกโจมตี
เอาดี โอ้โห เรียบร้อยยังไงก็สวย <laughs> เพิ่งเกิดมาเมื่อกี้ตายเลยเหรอ ผมว่าผมไม่มีประโยชน์ในเกมแล้วว่ะ ไปบวกก็ตายนะ เขามา cover กันดีจัดเลยเวลาผมเข้าเนี่ย แต่ทำไมเวลาแบบ คนอื่นเพื่อนในทีมเข้าเนี่ยมัน ดูค่าง่ายจังวะ ผมต้องทำหน้าที่อื่นแหละไปตีดาก็แล้ว จากนักกีฬาก็จะเป็น ผู้จัดเขาเรียกว่าอะไรวะ คนดูแลสนามนะผม ไม่ได้เป็นนักกีฬาไปกวาดถูพื้นด้านนอกเอา ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ตีดาร์กไปเพื่อนนะผมเพื่อนยังไม่มีใครมาสักคน แล้วฟอร์เรนก็มา ตีจนจะตายแล้วเพิ่งจะมาช่วย ไม่ใช่ดาร์กจะตายนะผมเนี่ยจะตาย จริงๆ รอบนี้ว่าผมน่าจะต้องกลับบ้านจริงอะขอดูเลือดสักแป๊บหนึ่ง
ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
แล้วผมก็ปล่อย dark เลนล่างไปครับผม ปล่อยไปเลยเรียบร้อย carry เข้าไปตายอีกแล้ว เรียบร้อยเลย ยืนคนเดียวห้าวเลยอ่ะห้าวเป้งเลยอ่ะเมื่อกี้ เอาดิเจอผมโดดย่ำกระหม่อมสักตัวหน่อยแล้วกัน ไปแล้วไปแล้ว ไม่ไหว คิดว่าจะต้องได้ใช้ก่อเกิดเนี่ยเลยรีบกด <laughs> เฮ้ย มันรู้วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ขอหนีหน่อยโอ้โห โอ้โห คิวเลนเพื่อน คิวเลนไม่เอาเพื่อน โอ้โหติดคือ สวน หมดทีม เอาละ ผมไปทำหน้าที่เหมือนเดิมแล้ว เพื่อนเขาไป บนกันแล้วผมขอมาเคลียร์เลนล่างแล้วกันเอาบัฟก่อน ไป มาผมกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิม ไม่ต้องไปบวกแล้วไปบวกก็ตาย นี่ เพื่อนเขาดูบวกง่ายเนาะ เฮ้ย เอาดี เฮ้ย เอาดี เก็บหมดทีมเลยเหรอ เฮ้ย
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ไม่ต้องมีผมก็ได้ โหแรงเกินอ่ะโอ้โหฝั่งตรงข้ามยังบอกเลย บอก carry นะไม่ใช่บอกผม ขอไปอยู่ใน scene หน่อย อย่างน้อยก็ซูก้าก็มีประโยชน์นะ <laughs> เข้ามาอยู่ใน scene หน่อยแล้วกัน โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผม ไม่มีอะไรมากมารีวิว skin ของซูก้าครับผมซึ่งเป็น skin ที่แจกฟรีนะทุกคนเข้ามารับกันได้เลย RoV ไม่ได้สปอนนะผมอยากให้มีเพื่อนๆมี skin กัน skin ในเกม RoV กันเยอะๆนะผมใครมีเยอะแล้วก็ ไม่ต้องมาเอาก็ได้นะผมไว้แจกคนอื่น โอเค ผมได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ที่2โอ้โหแต่คะแนนห่างกันเยอะเลย ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสเรื่อง MVP ครับผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ สำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้า